ช่วงนี้ก็เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้ว ตื่นขึ้นมาก็เป็นสีเย็นๆแล้วค่ะ เมนูห่อข้าวของแอนมื้อนี้ก็เลยเป็นเมนูซดน้ำฮ้อนๆเด้อจ้า เมนูนั่นก็คือต้มยำน้ำใสค่ะ ต้มยำมื้อนี้แอนใส่เทิงหมูสับแล้วก็กุ้งค่ะ ของสดเหลืออย่างละนิดละหน่อยก็เลยออกมาเป็นเมนูนี่ล่ะจ้า มีเห็ดชิเมจิใส่ลงไปพร้อม เฮ็ดให้ต้มยำมื้อนี้น่ากินขึ้นไปอีกค่ะ ตำพริกใส่ลงไป 6 เม็ดเพิ่มความแซ่บค่ะ หมูสับกับเห็ดก็ใกล้สิสุกแล้ว ใส่กุ้งลงไปได้เลยค่ะ น้ำซุปของแอนมื้อนี้แอนใส่ซุปก้อนไปหนึ่งก้อนค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลา เพิ่มรสชาติเค็มไปอีกนิดนึงค่ะ ถ้ารสชาติเค็มนัวพอดีแล้วแอนก็สิปิดแก๊สไว้ทันทีจ้า แล้วแอนก็สิบีบบักนาวใส่ลงไปค่ะ คำว่าต้มยำมันก็ต้องเปรี้ยวเนาะจ้า โอ้ย เห็นท่าบีบบักนาวเจ้าของแล้วก็หิวข้าวค่ะ น้ำลายแตกขึ้นมาทันทีเลยจ้า ผักชีแอนสิยังบ่ทันได้ใส่เด้อค่ะ เอาไว้ใส่ตอนที่เฮาตื่นมาอุ่นตอนเช้าจ้า พอตื่นเช้ามาเฮาค่อยมาอุ่นแบบนี้แล้วก็ใส่ผักลงไปค่ะ นี่ก็เป็นเคล็ดลับเด้อค่ะ ว่าเป็นหยังแอนคือมีเวลาออกกำลังกายตอนเช้า กับข้าวบางอย่างแอนเลิกงาน 5 โมงมาแอนก็เฮ็ดไว้แบบนี้ล่ะจ้า ตื่นเช้ามาก็แค่มาอุ่นแล้วก็ตักใส่กระปุกห่อข้าวค่ะ ใช้เวลาบ่ถึง 10 นาทีจ้า เหลือเวลาอีก 20-30 นาที แอนก็ใช้เวลาช่วงนั้นล่ะค่ะ ออกกำลังกาย ยืดเส้นยืดสายเจ้าของไปจ้า ถ้ามื้อใดขี้คร้านออกกำลังกายก็นอนรอเวลาอาบน้ำนั่นล่ะจ้า ก็สิมีมื้อขยันมื้อขี้คร้านคือกันนั่นล่ะค่ะ อยู่ที่ว่าเฮาสิบังคับเจ้าของได้ดูส่ำใด เรื่องนี้มันขึ้นอยู่กับใจอีหลีค่ะ บ่มีไผสามารถบังคับกันได้จ้า อันนี้ก็สิเป็นหน้าตากับข้าวที่แอนสิห่อไปกินที่ทำงานค่ะ มีสองกระติกแบ่งกันกับพ่อของลูกจ้า มื้อนี้ก็สิบ่มีคลิปออกกำลังกายเด้อค่ะ เพราะว่าแอนออกมื้อวานตอนแลงไปแล้วจ้า เช้านี้ก็เลยขอพักค่ะ มื้อนี้ก็เลยได้นอนเล่นรอเวลาอาบน้ำจ้า อาบน้ำแต่งตัวเสร็จก็มาซื้อกาแฟแล้วก็ไปยืนรอรถค่ะ จบภารกิจของเช้ามื้อนี้ค่ะ